ครับสวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับในส่วนของการใช้ปากกานะครับที่แจ้งไปนะครับราคาถูกมากนะครับตัวนี้นะครับปากกา Stylus Pen นะครับ ครับก็วันนี้จะมาคุยเรื่องข้อดีข้อเสียนะครับของอ่าปากกานะครับที่ได้ใช้มาประมาณ สามสี่ วันนะครับอันนี้ต้องบอกว่าแค่ สามสี่ วันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีข้อดีอะไรนะครับที่น่าสนใจนะครับ ครับข้อดีข้อแรกนะครับตัวนี้นะครับก็หนึ่งเลยราคาถูกนะครับสามร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับ นะครับรูปทรงนะสองรูปทรงสวยนะครับเหมือน ตัว Apple Pencil สองเลยนะครับ นะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าการใช้งานใช้ง่ายนะครับกดเปิดนะครับตัวนี้นะ กดเปิดแล้วนะครับไม่ต้องเปิดบลูทูธที่เครื่องนะฮะ นะครับ อ่า เดี๋ยวกดให้ดูใหม่นะครับการใช้งานนะครับอ่ากดปิดก่อนนะฮะ อ่ากดปิดก่อนนะครับอ่า กดเปิดใช้งานได้เลยนะครับกดปิดก็ ไม่ใช้งานเลยนะครับในส่วนนี้ ครับในส่วนของการใช้งานนะครับเขียนทั่วไปนะครับใช้งานได้อยู่ อ่า ใช้งานได้อยู่แปดชั่วโมงนะครับเหมือนเขียนทั่วไปนะครับไม่ได้นั่งเขียนตลอดนะครับตรงนี้ต้องเน้นย้ำว่าไม่ได้นั่งเขียนตลอดนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยยังไม่ได้ทดสอบในส่วนของอ่าการใช้งานอย่างต่อเนื่องนะครับพอดีอ่าลูกชายใช้เรียน <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ทดสอบแบบเต็มๆนะเขียน ทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยครับว่าจะได้เท่าไหร่แต่ว่าใช้งานปกติทั่วไปใช้เรียนเนาะแปดชั่วโมงนะครับ ครับในส่วนของ การใช้งานอ่ะเดี๋ยวให้เขียนให้ดูนะครับการวางมือนะครับ ใช้ได้ใช้งานได้เหมือนอ่า ปากกาทั่วไปเลยเนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นนี่คือลายมือ ใช่ไหมฮะอ่าสวยกว่าพ่อครับลายมือ <laughs> ตัวนี้ครับเป็นลายมือที่อ่าเขียนนะครับก็คือสามารถเอามือวางที่ที่หน้าจอใช่ไหมฮะ วางที่หน้าจอแล้วก็เขียนได้เลยนะครับ ใครที่รอปากกานะครับ อ่ารุ่นสองนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ทดแทนไปก่อนได้นะครับในส่วนนี้นะครับ ส่วนของข้อเสียนะครับก็ข้อเสียอันแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่าตัวนี้นะครับไม่สามารถกด นะฮะเหมือนปากกาของจริงได้นะครับคือกดเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนเป็นยางลบเปลี่ยนเป็น อ่าปากกานะครับไม่ไม่สามารถได้นะอันนี้ลองกดให้ดูแล้วนะครับต้องมากดที่ตัวหน้าจอนะครับเดี๋ยวต้องให้ปากกากด นะถึงจะลบได้อันนี้คือข้อเสียหนึ่งอย่างนะครับ ข้อเสียอย่างที่สองคือก็คือว่าสามารถแปะได้จริงนะครับจากที่รีวิวไปแปะได้เป็นแม่เหล็กจริงนะครับแต่ว่าชาร์จไม่ได้เนาะชาร์จไม่ได้นะครับชาร์จกับตัวเครื่องไม่ได้ต้องชาร์จกับด้านหลังนะฮะเนี่ย อ่าด้านหลังนะครับ เท่านั้นนะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ แม่เหล็กอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ <laughs> นะครับ ถ้าใส่เคสไปแล้วเนาะไม่ไม่สามารถที่จะ อ่า ยึดติดได้เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นแบบ ติดได้ เล็กน้อยนะครับนะครับ เล็กน้อยนะนี่คือเขย่าเบาๆนะครับ ถ้าเขย่า แบบใช้งานแบบสมบุกสมบันเนี่ยหลุดแน่นอนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ครับในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือว่าตัวนี้นะฮะไม่ได้บอกว่าแบตเตอรี่เต็ม หรือมีเท่าไหร่เนี่ยข้อเสียมันนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเราชาร์จเต็มแล้ว นะครับ มันใช้ได้นานเท่าไหร่เนี่ย แต่ว่าก็เคยที่บอกไปก็คือใช้ได้แค่แปดชั่วโมง นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเขียนบ้างไม่เขียนบ้างนะครับ ใช้เรียนนะแปดชั่วโมงได้อยู่ นะครับ ครับในส่วนต่อไปนะครับก็คือว่าตัวนี้ข้อเสียใหญ่เลยหนักเลยนะครับ คือตัวนี้จะ ปิดเอง นะครับ ก็คือว่า อ่ามันจะ standby ไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ตัวเนี้ยที่ผมดูรีวิวมานะครับ อ่าที่ผ่านมา สิบ นาที ตัวนี้ได้ ยี่สิบ นาทีนะครับ ไม่รู้มันตั้งมายังไง ตั้งไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ตั้งไม่เป็นแต่ว่าใช้ไปอ่าใช้ไป ยี่สิบ นาทีก็ตัด นะครับ เราต้องมาเปิดใหม่นะครับ ในส่วนนี้นะฮะ ครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือว่าเวลาเราเอียงนะครับ มุมองศาเนี่ย ถึงจะเอียงมากเอียงน้อยเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เส้นนะครับ หรือแรงเงาเนี่ยไม่มีผลนะ ก็คือว่ามันเอียงไม่ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของ ข้อเสียนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือว่า การกดนะฮะ จากที่พูดเรื่องเอียงไปนะครับ การกดนะครับก็ ไม่สามารถนะครับที่จะ กดไปแล้วนะครับ ตัวเส้นเนี่ยจะแตกต่างกันก็คือได้เท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับ ไม่ไม่แตกต่างเลยในส่วนนี้นะครับ ครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับข้อดีข้อเสียเบื้องต้นนะครับ คือใช้มาแค่สี่วันเองนะครับ ก็เลยมารีวิวให้ฟังนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองใช้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปเพิ่มให้นะครับ ตัวนี้นะครับในส่วนของปากกานะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ